สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ จากช่อง DIY by ชัย ชัดเจนนะครับ วันนี้ มา คุยกันเรื่องเกี่ยวกับ สวิตช์ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ โดยใช้ วาล์ว น้ำประปา ที่เห็นด้านหลังผมนี่ครับ นี่คือวาล์ว ปิดเปิดน้ำประปา เป็นวาล์วทองเหลืองนะครับ เราจะนำตัว วาล์วตัวนี้มา apply เป็นสวิตช์ในการปิดเปิด ดวงไฟนะครับโคมไฟ นะครับ วิธีการก็คือจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ ปิดก็หมุนไปเรื่อยไปรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะปิดแล้วก็จะเปิดในลักษณะนี้ สวยครับ สไตล์นี้เป็นสไตล์วินเทจนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับ เราก็จะมาแต่งตามที่เราชอบนะครับ แล้วแต่ท่านใดจะชอบจะ ไว้แบบไหนทำอะไรจะเป็นขวดหรือจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาที่สะดวกนะครับ ส่วนอื่นๆที่เราจะต้องเตรียมนะครับ เราก็จะมี วาล์ว ทองเหลืองนะครับ ที่ใช้แล้วหรือหรือเสียก็ได้นะครับ หรือจะเป็นของใหม่ก็ได้ถ้าจะลงทุนนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วทองเหลือง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ อ่าลืมไป จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ซื้อ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ส่วนที่เป็น เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนที่เราจะใช้ก็คือเราใช้แค่ส่วนด้าน ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง งั้นเราจะต้องถอดนะครับ เห็นไหมครับ เราจะต้องแกะ ส่วน ด้านขวามือ ด้านนี้นะครับ เอามือผมนะเอาออก นะครับ แล้วก็ให้เหลือคงไว้แค่ด้านที่เป็นตัววาล์วหมุน นะครับ ก็คือตรงนี้จะมีช่วงรอยต่อนะครับ เป็นเกลียว เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการเอาออก อันนี้ยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ไม่งั้นเกลียวจะเสีย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงตรงวาล์วนี้จะจะเยินนะครับ ถ้ายากนักนี่เลย ตัวนี้เป็นสำเร็จรูปที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ผมสั่งมาเผื่อไว้นะครับว่าถ้าต้นทุนการสั่งซื้อแบบนี้แพง ถ้าแบบนี้น่าจะถูกกว่า จะถูกกว่าจริงๆครับ อันละประมาณ สี่สิบบาท ห้าสิบบาทเองนะครับ ตัวนี้ง่ายมากเลย เราก็เอาสวิตช์มาเชื่อมติดนะครับ วิธีการก็คือเอาสวิตช์มาเชื่อมติด แล้วก็หา ทริปเปิลตัวต่อนะครับ ใส่เข้าไปสำเร็จรูปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เมื่อเราหมุนปุ๊บตัวสวิตช์หมุนวาล์วนะฮะ สวิตช์ก็จะหมุนตามไปเรื่อย วัตถุประสงค์ที่เราจะต้องเอ่อทำก็คือเราจะต้องไม่ให้สวิตช์ตรงนี้หมุนตามนะครับ ถ้าหมุนตามปุ๊บไฟมันจะไม่ไม่ไม่ปิดเปิดนะครับ เราต้องให้จับ เราสมมติว่าเราจะจะทำเราต้องล็อกตัวนี้เอาไว้ อ่า มันก็จะมีเสียงแก๊กแก๊ก อ่า อันนี้คือระบบหน้าคอนแทคทำงานและไฟก็จะปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ คลิปนี้ง่ายๆนะครับ ตามไปเลย เริ่มต้นนะครับ เราคงต้องหาวิธีการถอดอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนด้านหลังออกก่อนนะครับ ต้องใช้ครีมนะครับ ช่วยในการทำล็อกเอาไว้ครับ ใช้ปากตายขัน ขออนุญาตยืนแล้วกันอ่า ได้แล้วครับ ออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเอา ตัว ทองเหลืองที่เป็นกลมๆนี้ออกนะครับ เพราะเราไม่ใช้ วิธีการเราต้องจับ <coughs> ปากใต้ไว้ด้านในนะครับ แล้วก็หมุน ตัวทองเหลืองก็จะโผล่ออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะหมุนออกได้ทันที นี่ครับ ตัวนี้เราไม่ใช้ นี่ นะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุน นะครับ เราต้องตัดเอาส่วนที่เป็น แกนให้สั้นลง นะครับ เพราะว่าถ้ายาวแบบนี้นะครับ เราจะเอาสวิตช์ใส่เนี่ย มันจะยาวเกินไป เราทำเป็นร่องไว้นิดนึงนะครับ เพื่อสะดวกในการที่ เวลาเราใช้กาว มันจะได้ยึดติดกับตูดของสวิตช์ได้ง่าย ถึงตอนนี้เราตัดได้แล้วนะครับนะครับ ผมมีสองอัน อันนี้เป็นอันที่ ซื้อจาก Lazada อันนี้ถอดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดทั้งสองอันเลย นะครับ ติด สวิตช์ โรตารี่สวิตช์นะครับ โรตารี่สวิตช์นี้ผมซื้อจาก Lazada นะครับ ซื้อมา ถุงละสิบ สิบตัวนะครับ ราคาจำไม่ได้แล้ว ลองไป search ดูนะครับ เป็น คำว่าโรตารี่สวิตช์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ ฮีโร่ของเรานะครับ จะหมดแล้วนะครับ หาสปอนเซอร์ ไม่ได้ ใช้กาวเรซิน ในการที่จะติด นะ สำหรับตูดสวิตช์นี้ครับใช้ใบเลื่อยนะครับ ทำเป็นร่องนะครับ เพื่อที่จะให้ กาวเรซินนี้เกาะ กับตัวเหล็ก ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่หลุด ลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราติดกาว อีพ็อกซี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าเมื่อเมื่อเราหมุน ตัวโรตารี่สวิตช์ก็จะหมุนตาม นะครับ แบบนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะต้องหาวิธีการที่จะล็อก ตัวเกลียวด้านในนี้ไม่ให้ขยับ นะครับเพื่อที่จะให้สวิตช์ทำงานปกติ เช่นเราจับแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน อ่า นะครับอย่างนี้คือคือสวิตช์ทำงานปกติ นะครับหมุนได้เฉพาะตัวที่เป็น สีดำๆนะครับแต่ตัวที่เกี่ยวจะต้องไม่หมุนตามนะครับ วิธีการของผมก็คือผมจะใช้ แหวนนะครับ เป็นตัวล็อก นะครับ เป็นตัวล็อก ก็คือ ลักษณะนี้นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะล็อกเกลียว ไม่ให้เกลียวหมุนตาม นะครับ ทีนี้แหวนน่ะ รูมันเล็กนะครับ เราต้องขยายรูเพื่อที่จะ ใส่ลงไปในเกลียวนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาขยายรูก่อน ต้องพยายามหมุน ตัวแหวนเข้าไปด้านในให้ลึกมากที่สุดนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่าให้แหวนไปชน กับ ตัว พลาสติกสีดำๆนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว จะทำให้ กลายเป็นตัวเดียวกันอีก แล้วก็เลื่อนเหมือนกันอีกนะครับ มันจะไม่ล็อกนะครับงั้นเราจะ ใช้แหวนอยู่ห่างๆอยู่นิดนึงนะครับ แล้วเราเราเราจับตรงนี้มันก็จะล็อกได้ มันก็จะไม่หมุนตาม นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะต้อง ข้อต่อ ข้อต่อเหล็กนะครับ ใส่เข้าไปข้างใน เราจะต้องใส่กาวเรซิน นะครับ กาวเรซินลงไปนะครับ ตอนนี้เราใส่แหวนเข้าไปแล้วนะครับ หมุนก็ยังหมุนตามนะครับ งั้นเราต้องหยอดกาวเรซินไปบริเวณด้าน ด้านข้างนะครับ นะครับ ค่อยๆหยอดลงไปนะครับ ใส่ เอ่อเรซินไปแล้วนะครับกาวเรซินไปแล้วนะครับกาวเรซินก็คือกาวทาเหล็กนะครับ อย่าใส่ให้เต็มนะครับอย่าอย่าใส่ให้เต็มนะครับเพราะว่าถ้าใส่ให้เต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ triple นะครับ triple ก็คือตัวลักษณะนี้ ลงไปไม่ได้เพราะว่าจะทับเกลียวหมดเลยนะครับ วิธีการก็คือ ใส่ให้ ให้มันล็อกแค่ตรงแหวนนะครับแล้วก็ เราก็จะมีเกลียวเหลือ เพื่อที่จะหมุน เป็นตัวเชื่อมกับอุปกรณ์ตัวอื่นต่อไป นะครับในลักษณะนี้ นะครับถ้าเราใส่เต็ม เราจะไม่มีเกลียวแล้วก็ตัว triple ตัวนี้จะไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ นี่เราก็จะไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ ที่เราจะเป็นทำสามทางหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้หมด นะครับ รูปแบบจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี้กาวยังไม่แห้งนะครับ กาวด้านในยังไม่แห้งคงต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเมื่อแห้งแล้วเนี่ย ตัวสายไฟตัวนี้จะหมุนตามไหม นะครับ โรตารี่สวิตช์นะครับหมุนนะครับเมื่อเราหมุนก๊อกน้ำนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับอย่าหมุนทวนอย่าหมุนทวนนะครับหมุนตามเข็ม นะครับ สังเกตได้ว่า สายไฟไม่ขยับตาม ไม่ครับไม่ขยับตาม อันนี้คือ งานของเราเสร็จแล้วครับก็คือได้ผล นะครับถ้าสายไฟไม่ขยับตามแต่ถ้าเมื่อไหร่สายไฟขยับตามในลักษณะนี้ นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถที่สวิตช์ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต้องเป็นลักษณะที่ว่าเมื่อใส่ไปแล้วไม่ขยับตาม ถามว่าจำเป็นต้องมีตัว ข้อต่อตรงนี้ไหมจำเป็นนะครับถ้าไม่มีตัวข้อต่อตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถ ยึดให้แกน ตัวนี้นะครับอยู่กับที่ได้นะครับหลักการทำงานง่ายๆคือแกนตรง แกนเกลียวนี้นะครับต้องอยู่กับที่นะครับสวิตช์ถึงจะทำงานเช่นเราจับไว้อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เราก็เลยต้องใช้ตัวข้อต่อในการเชื่อมนะครับในการยึดติดแกนนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับสวิตช์เราก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ เพื่อนๆดูไว้นะครับ แล้วก็สนใจที่จะทำ ก็ดูจากคลิปนี้แล้วก็ไปทำดูนะครับ เราก็จะไปดัดแปลงเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟหรือสวิตช์แบบที่ผมทำนะครับ ในสไตล์วินเทจนะครับ ใช้ขวดเหล้าตัดแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ติดข้างฝา สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากติดตามงานของชัยชัดเจนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก็ ผมมีงานดีๆนะครับ ที่ในสไตล์ของผมนะครับ มานำเสนอ นะครับ คลิปนี้คงต้องลากันก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม